บุกโรงงานครับ บุกโรงงานช่างพง
โอ้วันนี้วันหยุด
ครับ ออเดอร์เยอะเกินครับ รอไม่ไหวครับ บุกโรงงานเลยครับ มาเลือกเองเลย วันนี้วันหยุดนะครับ ลูกน้อง
วันนี้หยุดไปทำบุญ
อ๋อไปทำบุญ
พอดีวันเกิดหลวงปู่
ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับ ไม่ทันออเดอร์ ขอหยุดซะมั่ง
ก็คือส่งวันอังคารทั้งหมด
โอ้
ตอนนี้ส่งวันอังคารทั้งหมดเหลือแค่
วันนี้ส่งวันอังคาร อันนี้ของคิวต่อไปนะครับ คิวของผมไม่รู้เมื่อไหร่เลยต้องบุกมาเอาเองถึงที่
วันนี้พิเศษท้ายไม้ขี้เหล็ก
อีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็ไม้ขี้เหล็กครับ ของพิเศษ
หายากไม้พิเศษหายาก
เราจะไปลองกันครับ
อันนี้คือหนังสติ๊ก
เหมือนปืนแก๊ปเลยครับ <laughs> ทำเสมือนเลยนะครับ ดูผิวเผินเหมือนลูกซอง
ร้านรุ่นไม้แบบ ไม้งาน เอ้า ลูกนะครับ
อันนี้เป็นรุ่น แมกกาซีนนะครับ ลู
อ๋อ
กเรียงกันอย่างนี้ครับ ลูก นี่นะเป็นแมกกาซีนเรียงแบบนี้นะครับ
แล้วก็ปีนอันนี้
กำลังสอนการใช้งานอยู่นะครับ
โลก
โหลดลูก ปึ๊บ เป้าหมายระยะ 5 เมตร เมื่อกี้ ศูนย์เล็งผิดพลาดนะครับ เป้าหมายระยะ 5 เมตรนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นปลาช่อนก็หัวแบะ
ของจริง
นี้เล็งไปที่
ฝีมืออยู่ที่ฝีมือคนยิง
เล็งไปที่ตัว เล็กๆนะครับไอ้ที่ห้อยอยู่นะครับเมื่อกี้ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นกระป๋องนะครับไม่ใช่ครับห้อยตัวเล็กนะครับเนี่ย
เดี๋ยวลูกธนูมาลอง
สำหรับชุดแมกกาซีนนะครับ นี่ครับสิ่งที่จะได้ไปด้วยคือโอ้โหลูกสวยมาก เป็นชุดสายนะครับ ชุดสายแล้วก็ดอก เป็นดอกที่สวยมากครับ คนละรุ่นกับ
นะยิงลูกธนูได้
คนละลูกนะครับอ๋อมีลูกธนู
ลูกธนู
รุ่นนี้พิเศษนะครับ ยิงลูกธนูก็ได้นะครับ ยิงได้หลายลูกนะครับยิงทั้งได้ลูก8 มิล ลูกธนู ลูกดอกยิงปลาโอ้ยิงได้หมดเลยครับ อันนี้ เรียบร้อยครับทะลุครับ
อันนี้ก็ยิงปลา
ลูกธนูนี่อาจจะมีราคาแพงหน่อยนะครับถ้าใค
ลูกละ100 บาท
รสนใจ สั่งเพิ่มได้นะครับลูกธนูลูกละ100 บาท
ยิงปลามีแถมให้
นะครับ ลูกยิงปลานั่นเขาแถมให้ครับเป็นชุด เรียกอะไรชุดพร้อม ครบชุด เป็นหนึ่งในเซตนั้น
ยิงปลาใหญ่
นะฮะ เดี๋ยวจะเอาไปจริงๆแล้วก็เดี๋ยวสอนวิธีการใช้งานอีกที เราจะไปทำวิธีการใช้งานแบบละเอียดให้ดีครับ นี่ก็เก็บสายนะอย่าให้มัน
แต่ให้มันตึงหน่อย
ดุงรุงรังเกินไป เดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวคอกันนะครับ โอเคเก็บสายให้เรียบร้อย
ใช่ไม่
นี่คือลูกดอกยิงปลานะครับ
ดูผลงาน
ให้สายนี่ยาวกี่เมตรครับที่ให้ไป สาย30 เมตรนะครับ
มาดูความแรงแล้วกันครับ
แต่ถ้าใครจะยิงระยะ30 เมตรก็ จะถูกหรือเปล่านะครับ <laughs> ทะลุหมดนะครับ
ที่กระสุนใกล้เคียงกันนะครับ ดูข้างใน
ทะลุนะครับทะลุทุละ อืม
นี่ครับ ความแรงนะครับทะลุหาไม้
ครับ
ทะลุไม้ ทะลุหาไม้นะครับ
อืม
ไม้อัดนั่นนะ ปลาก็สบาย ถอดไม่ออก
ถ้ายิงปลานะครับขอย้ำนะครับยิงปลา
ยิงปลา
อย่าทำเป็นอาวุธทำร้ายกันนะครับ เพราะตอนนี้เป็นตัวที่
แน่น นี่เสียบไม้แล้วก็มาถอดออก
แรงมาก
แรงมากครับ
ใช้เป็นเครื่องมือหากินนะครับ อย่าเป็นอาวุธ
ความแม่นยำอยู่ที่ฝีมือคนยิงนะฮะ
แม่นไม่แม่นอย่าโทษปืนนะครับ ต้องดูที่ฝีมือด้วยนะครับ ฝึกฝนบ่อยๆครับเดี๋ยวก็แม่นเองครับ นี่คือลูกดอกยิงปลานะครับ ทำจากเหล็ก PCY
สปริง
เหล็กที่เป็นเหล็กสปริง อันนี้ก็
การใช้งาน
แถมไปในชุด
ของชุดปืนยิงปลา
ของชุดปืนยิงปลานะครับชุดนี้ครับ
แต่ถ้าตัวนี้จะเป็นลูกแบบนี้
แถมให้
ถ้าเป็นตัวรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบนี้ลูกแบบนี้
อ๋อ
ลูกคนละแบบ
มันมีลูกคนละแบบด้วยนะครับ
อันนี้ของเฉพาะปืนตัวนี้ปืนแมกกาซีนจะเป็นลูกแบบนี้ เป็นลูกแบบ
โอ้ลูกสวยนะครับ
นี่ลูกยิงปลา
อือหือ อือหือ อย่างสวยเลยครับ
คลิปวันก่อนที่ยิงปลาก็ยิงตรงนี้แหละ
อืม อืม วันนี้วันหยุด
หลายรุ่นหลายราคาท้าย
โรงงานเงียบ
รอประกอบ
อืม
ท้ายคือหนังสติ๊ก น้ำหนักเบา
อืม ก็โชคดีนะครับที่มาวันหยุดเพราะว่าถ้ามาวันธรรมดานี้เสียงเพลงจะดังนะครับติดลิขสิทธิ์หมด เหมือนคลิปก่อนเอาลงไม่ได้เลยครับติดลิขสิทธิ์
ยิงปลา ครับวันก่อนแล้วจากไปบ่อนี่นะครับหอบ้าน
อืม มีทั้งทดลองยิงเล่นๆกับยิงจริงๆนะครับ อ๋อตรงนี้คือที่เก็บไป4 แต้มนะฮะ
เป็นบ่อหน้าบ้านมีปลาขึ้น
วันนี้ก็ยังมาอีกนะน่ะ
เยอะ ส่วนมากเป็นปลาสลิด ตอนเย็นลงคลิปใหญ่ลงแต้มใหญ่ให้ดู
ยังมีครับยังมี อ๋อยังครับ ยังใครที่คิดว่าของจะหมดหรือเปล่า ยังนะครับแต่ว่ารอคิวได้รอนะครับ <laughs> นี่คือ
ไม้นี่ไม้จากโรงเลื่อยนะครับ เป็นไม้ขี้เหล็กไม้ขนุน
ครับ ซื้อมาถูกต้องนะครับ
ครับไม่ผิดกฎหมายตัวนี้ไม้โรงเลื่อยมีใบอนุญาตซื้อขาย
ครับ ครับ
ไม้ประดู่ไม่มีแล้วนะครับ ไม่ได้ทำแล้ว
ครับ
การขึ้นลูกขึ้นงานนะครับ
ครับ เครื่องจักรเครื่องมือทันสมัยนะครับ
เนี่ยครับ มาตรฐานทุกชิ้นนะครับ ตัดจาก CNC ชิ้นทุกแบบไม่ต้องกลัวว่างานไม่มาตรฐานนะครับ
ออกมาแบบเดียวกันหมดนะครับ บล็อกเดียวกัน
เคสเป็นหนังสติ๊กนี่เป็นหนังสติ๊ก
อันนี้ก็เป็นหนั
ครับ
งสติ๊กนะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้ไม้งามนะครับ นี่ยิงลูกขนาดไหนครับ
ตั้งแต่8 มิล จนถึง20 มิลได้เลย
20 มิลก็คือ
เป็นลูกดิน ลูกดิน
เป็นลูกเหมือนลูกแก้วนะครับ
เนี่ยลูกดินนี้ มีขายในลาซาด้าครับลูกนี้
โอ้อ๋อ
ถ้ายิงลูก8 มิลก็ใส่ลูกบนๆอย่างนี้ครับใส่ได้
ครับ ครับ
8 มิลก็ใส่อย่างนี้ได้
ความแม่นก็อย่างที่ว่านะครับ อยู่ที่ฝีมือนะครับ
สำหรับชาวสวนนะฮะที่ว่าไปไล่ พวกกระรอกกระแตหรือสัตว์อะไรต่างๆที่เรามากินใส่พวกผลไม้เราเนาะทางใต้ลูกค้าทางใต้สั่งเยอะนะครับ
ครับ
ทางภาคตะวันออกทางใต้ ส่วนมากเขาบอกว่าถ้าเรายิงไม่ค่อยแม่นเนาะแค่จะไล่มันนะครับใช้ลูกประทัดที่เป็นลูกบอลนะครับ
ครับ
ใส่ตรงนี้เลย คือยิงเอาเสียงไล่ พอใส่แล้วก็จุดไฟใส่แล้วก็ ใช้ง่าย สำหรับไปใช้ไล่พวกสัตว์ที่มากินในผลไม้เรานะครับ ยิงลูกประทัดได้
ยิ งได้ไกลนะครับ
ใช้สแตนเลสแบบมีเซฟ
นี่ก็เจ้าของโรงงานนะครับเป็นคนทดสอบให้ดู อุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับไม้เมยถูกกฎหมายหมดนะครับ ไม่มีไม้ผิดกฎหมายไม่มีไม้ป่า
นี่เป็นไม้ขนุนนะครับไม้ขนุน
ครับ
ไม้ขนุน ไม่ผิดกฎหมายไม้ขนุน
คือถ้าเราจะสั่งไม่เอาด้ามดำได้ไหมครับแบบว่า เอาเป็นด้ามสีไม้ ต้องสั่งพิเศษยังไงครับ
ก็มีนะครับแต่น้อยเพราะว่ามันบางทีไม้มันบางทีมันก็
ลายไม่สวยใช่ไหม
อย่างที่บอกมันไม่ได้สวยเหมือนกันทุกตัวนะครับ
เพราะว่ามัน
บางตัวมันก็สวยบางตัวมันก็ไม่สวยอย่างนี้เราก็ทำสีดำก็เป็นไม้ป่าทั่วไปไม้ขนุนไม้ป่า
ครับ ไม้ขนุนไม้
ที่ไม่ผิดกฎหมาย
ครับไม้ขี้เหล็ก
แต่ตัวนี้จะเป็นไม้จากโรงเลื่อย เรียกไม้แดงมาเลย
ครับ
ไม้แดงมาเลยไม้ยางมาเลย
ก็สำหรับบางท่านที่ชอบลายไม้สวยๆจะขอแค่ทาแลกเกอร์ประมาณนี้ ก็ คุยกันหลังไมค์กับ นั่นเจ้าของโรงงานได้เลย แต่ถ้าเอามาตรฐานเดียวกัน
นี่สั่งมาจากโรงเลื่อยนะครับไม้ตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายขออนุญาต
ครับ
ซื้อมาอย่างถูกต้องไม่ผิดกฎหมายตัวนี้ นะครับ เป็นสีไม้ก็มีครับ
อันนี้ก็เป็น แม่ อันนี้เป็นชุดโชว์นะครับ <laughs> เป็นชุดโชว์
ทดลองยิง อ๋อเนี่ยลูกดิน
ลูกดินที่สั่งออนไลน์ได้นะครับมีขายแล้วครับทุกวันนี้
ในลาซาด้ามีขายหมด
ครับ ทุกวันนี้หาอะไรได้หมดนะครับอินเทอร์เน็ต
ลูกดิน สำหรับหนังสติ๊กเหมาะสำหรับลูกแบบนี้นะครับจะยิงดีกว่าลูก8 มิล
ครับ
ลอง test ดูครับ
มีจุด test รอบโรงงานนะครับ ลูกน้องนี่คงว่างเหลือเกินนะครับ ทำเสร็จ test อย่างเดียวเลย นี่ก็ระยะประมาณเกือบ10 เมตรนะครับ
test ง่ายๆไม่ยากนะครับ
ดึงอ่ะ เปิบใส่ลูกปั๊บ อย่างที่บอกแล้วครับขึ้นอยู่กับฝีมือนะครับ ไม่การันตีนะครับอยู่ที่ฝีมือท่านนะครับ
อ่ะลองยิงดู การใช้งานครับเราลองดู
ก็ง่ายๆครับดันขึ้นมาครับแล้วก็ดึงตัวนี้ครับ แค่นี้พอครับดังแกรกแล้ว
ใช้2 นิ้ว
ก็ดึงนะครับ
2 นิ้วบัก2 นิ้วนี่
ถ้าถนัด2 นิ้วอย่างนี้ก็ได้นะครับ
อย่างนี้
ถ้าใครไม่มีแรงอย่างผมก็ใช้2 มือ
ได้เหมือนกันหมด
ถ้า
จุดหมายปลายทางเดียวกัน
ให้สองข้างยืดเท่ากันจะดีนะครับเพราะว่ามันจะได้แรงสองข้างเท่ากัน
เอาอีกที
ยังสูงอยู่นะครับ
ยังไม่เข้ามือ
ผมถนัดสองมือมากกว่านะได้แรงกว่า มันอยู่ที่ตำแหน่งการใส่ลูกด้วยนะครับ เอาให้เคยชินนะครับ ลักษณะการยิงท่าทางก็แล้วแต่ใครนะครับถนัด อ๋อลืมบอกไปครับเมื่อกี้เล็งกับปองกลางนะครับ
เอาอีกที
ห้องนี้เป็นห้อง แกะลายนะครับ
ทำสีท้าย
แกะลายทำสีเก็บรายละเอียดนะครับที่นี่ นะฮะ เป็นลายหมาป่า พร้อมด้วยที่มานะครับช่างพง ห้องทำงาน
ไม้ก็มี
นะครับนี่คือด้ามสีไม้ นี่คือไม้แดงมาเลยไหม
ปืนยิงปลา ใช่ไม้แดงมาเลย
สีสวยมากเลยครับ จะทำลายทองด้วยก็สวยนะครับลายนี้
ขี้เหล็ก
ไม้ขี้เหล็กสีไม้เดิมๆนี่เป็นลาย Black Panther นะครับ อันนี้ลาย Black Panther นะครับลายเสือดำ สีสวยครับไม้แดงมาเลยสีสวยมาก ไม้ขี้เหล็กก็ลายสวย อันนี้ลายหมาป่า นี่เป็นดำลายทองนะครับเส้นเดินเส้นทอง
ไม้ขนุน
ไม่ลายเส้น
ไม้ขนุนนั่นแหละ
อ๋
เนี่ยไม้ขนุนเสียมาก็ออกสี
อมันไม่ใช่ทาสีนะครับ
ไม้ขนุนครับ
เป็นสีของไม้นะครับ
ไม้ขนุน
ที่เห็นเหลืองๆนี่คือสีของไม้นะครับไม่ใช่ทาสีนะครับ
ไม้ขนุน
ผมก็
ไม้ขนุนเนื้อจะเหลืองๆแกะออกมาก็คือไม่ได้ทำสีนะครับแต่เป็นลายสีไม้ธรรมชาติ
โอ้ผม อ๋อผมเห็นทีแรกผมนึกว่าทาสีเป็นสีทองไม่ใช่นะครับ
เป็นสีของไม้ เป็นสีของไม้
เป็นสี ครับเป็นสีของไม้นะครับ
เนื้อไม้
เราเข้าใจผิด
พอเวลาบางทีเราแกะแล้วมันสีมันคล้ายกันมันจะไม่ขึ้นมันต้องทำสีดำแล้วแกะมันจะเด่น อย่างนี้
ที่เห็นกัน
นี่เป็น
โอ
อันนี้ลงน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับสีมันจะชัดขึ้น
้ เราก็เข้าใจว่า เป็นการทำสีเหลืองนะครับไม่ใช่นะครับ มันคือสีของเนื้อไม้นะครับ เข้าใจผิดมาตลอด นี่ก็ ล็อตต่อไปนะครับรอคิวได้เลย
เนี่ยครับก่อนทำสีเลยเป็นอย่างนี้ ก่อนทำสีก่อนนำไปแกะ ทำสีแล้วก็ไปแกะ ประมาณนี้
ทำสีแล้วก็ไปแกะลายนะครับใช้เครื่อง CNC วันนี้วันหยุดนะครับเราก็เลยมีเวลา ได้ชมโรงงานแบบเต็มๆไม่มีเสียงลูกน้องมากวนเลย ไม่มีเสียงเพลงให้กังวลเรื่องลิขสิทธิ์ด้วย ที่สำคัญนะครับไม่ต้องกังวลเรื่อง กฎหมายนะครับ
เป็นพายปืนยิงปลา สีนี้เป็นสีไม้
นี่คือกลับมาดูที่ส่วนของที่ จะส่งวันอังคารนี้นะครับ
ไม้มีรูหรือไม่มีรู
แม่เห็นสีไม้แบบนี้สำหรับใครที่ชอบสีไม้นะครับ
อันนี้ปืนยิงปลา ปืนยิงปลาก็มีเริ่มต้นที่ 1,400 กว่าบาท1,400
อันนี้ปืนยิงปลา ครับ
1,500 1,400ปืนยิงปลา
สนใจรุ่นไหนนะครับทักเข้ามาหาช่างพงได้เลยนะครับ ปืนยิงปลา
นี่ก็ปืนยิงปลา
อันนี้ ปืนยิงปลาแต่ใช้ลูก8 มิลใช่ไหมครับ กระป๋องไม่เคลื่อนเลยครับ
เชือกหายไปไหน โอ้นี่
อ๋อตกอยู่ข้างๆ
หัวขาด
คนก็คนเดิมยิงนะครับ คนเดิมยิงมันจะเข้าที่ไหนได้นอกจากเข้ารูเดิม
เข้ารูเดิม อ้าวพี่น้อง